สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับน้องโรสรี่คนดีคนเดิมของเพื่อนนะคะ วันนี้เราอยู่ที่หน้าเกมมหัศจรรย์แม่น้ำไทยนะ Thai River Wonder Wonder อะไรวะ เออ ของค่าย พี จี นะ อ่ะ ไป ไปดูข้างในเกมกันเลย ขออนุญาตนะคะ ไปดูตารางการจ่ายกันก่อน รูปคนพายเรือเป็น scatter นะ แล้วก็แพงสุดจะเป็นปลาหมึกนะเพื่อนนะ ประมาณนี้ อ่ะ เกมนี้นะคะ ซื้อได้นะ สี่ตัวเข้าหมุนฟรีซื้อได้ วันนี้จะมาซื้อให้เพื่อนดูเหมือนเดิม คอนเทนต์ของเรา เราเคยซื้อยังหรือว่ายังวะเกมนี้ เคยซื้อยังวะเพื่อน ยังนะ อ่ะ ขอซื้อไม้แรกเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวสิบสองหมุนค่ะ ลุย อ่ะ ขอบสีทองนะคะ ในตัวรูปภาพนะ จะกลายเป็น Y ให้เรานะ ถ้าเราแตก อ่ะ Y สามทีประมาณนี้ อืม อืม Y เหนียวหนึบอะไรนี่แหละ เออ <laughs> นี่คูณห้านะ ตัวคูณคูณไปเรื่อยๆนะคะ เก็บคูณนะ สำหรับเกมนี้ ตอนนี้เราอยู่คูณแปด คูณแปด คูณเก้านะเพื่อนตอนนี้ อืม กับอีกเจ็ดหมุน คูณสิบกับอีกเจ็ดหมุน สี่ สาม สาม สามหมุนเพื่อน <laughs> น่าจะจอดนะ ไม้แรกก็ประมาณนี้แหละนะ มีอย่าไปคิดเยอะนะ อย่าไปคาดหวังเยอะ อ่ะ รางวัลก้อนโตมาก่อน หนึ่งพันยี่สิบสอง นะ สุดท้ายของเรา รางวัลรวม หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นะ อ่ะ อนุญาตล้างหน้าหน่อย เดี๋ยวมันรู้ว่าเราจะตั้งใจซื้อเกินนะ มันจะไม่ให้เรานะ ทุนมาค่อนข้างหนักนะ วันนี้เราจะซื้อยับ ซื้อหมดไม่สนลูกใคร อ่ะ ลุย สี่ตัว หมุนฟรีสิบสองค่ะ ไม้สุดท้ายของเรา ดอกสุดท้าย ไป เกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เก่า นานเพื่อน เกมเก่า อีกเกมหนึ่งเลย ของค่าย พี จี นะ โอ้โห ตัวแพง อือหือ โอ้ my god ตัวเพียงมา แต่มาดอกแรกไง มาตอนคูณน้อยไง สามพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง มาแล้วรางวัล ซุปเปอร์เมกะ กับอีกเก้าหมุน ตอนนี้เราอยู่คูณสี่ คูณห้าแล้วเพื่อน กับอีกเจ็ดหมุน เออ ว่าแล้วเขียวหน้าสวยๆอย่างนี้ไม่ค่อยจะจ่าย อ่ะ รางวัลรวม ห้าพันหนึ่งร้อยสิบแปด นะ สำหรับเกมนี้นะ ก็มีกำไรอยู่นะ อ่ะ สำหรับใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ วันนี้โรซี่ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ